โอเคนะครับ
มา
ดู
เปิดดูกันไหม
วิ่ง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 
ดูแล
วิ่งมันเลย
สำรวจ
ดูแลเพื่อนด้วยดูแลเพื่อนด้วยแก๊งเรา ดูที่เราสร้างก่อน
เขาจะเอากลับไปซะแล้ว
อืม เอาไปเตรียมตัวก่อนเหรอ
ไป ไปเล่นข้างนอก อาจิกือ แมวอยู่ในซอกตู้เย็น อยู่ในตู้เย็นไปแล้วตอนนี้
เออชอบอยู่ใน
มันร้อน
ขออนุญาต
อยู่ไหนอะ พี่ป๊อบ พี่ป๊อบมาโอมา
ตัว ตัว
เมื่อวานเป็นไงเหนื่อยปะ สนุกปะเวลาโชว์แล้วสนุกเนาะ
มาลูกมาคนนี้มา
คนแบบดูเราอะไรเงี้ย
มาแล้วมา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 
งั้นผมคุยผมคุยต่อเวลาไว้นะครับคุณรัก
อ๋อ
เออ
โอ
ครับ
ให้ให้น้องๆได้แบบเออสัมผัสกับ
้ไม่ต้องกลัวนะ
คุยต่อ
น้องหมา
กลัวใช่
เวลา
หน่อยคุยต่อเวลาไว้นะฮะยังยังยังไม่เอาไปยังไม่เอาไป
ไหม
นะครับกติกานะครับก็คือว่าในกล่องนี้จะมีอุปกรณ์
โอ้ยเดี๋ยวค่อยดูดออกมา
อ่ะ
เต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับน้องหมาแล้วก็น้องแมวด้วย
มาเร็ว มาเร็ว
ใช่
นะฮะอันนี้ของเป็น Smart Heart นะครับอาหารสุนัข
ออกมาเร็ว
นี่
อันนี้เป็นมีโอนะคะอาหารแมวเปิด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 
ครับสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงรับประทานแล้วเต็มที่
ขอความกรุณาน้องๆอย่าเอาแต่งตัวเองนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นของนะแล้วก็จะมีเนื้อเพลงด้วย
เดี๋ยวน้องแมวอธิบาย ครับผมเหมือนกัน
มีแมวต้องมีโออืม
ของสุนัขก็เหมือนกันนะครับใส่ สโลแกนเข้าไปด้วยนะครับสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงแทรกเข้าไปในท่อนไหนก็ได้นะครับโอเคเพื่อนๆอยู่ไหนแล้วมา
อ่ะดูดูดู ให้มัน เพื่อนๆไปไหนแล้ว
เพื่อนๆกำลังหาทางพาแมวออกมาจากซอกตู้เย็น
ใช่
จ้ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เข้าใจตรงกันอาจารย์เดี๋ยวให้น้องๆมานั่งฟังอีกสองคนแล้วกัน
ครับผมอาเต๋า
น้องๆจ๋าน้องๆจ๋า
จอยมามาฟังกติกาให้
ฟังกติกาก่อนเร็วลูก
ครบทั้งทีม
อืม นะฮะโอเคอธิบายคร่าวๆอีกครั้งนึงนะครับเดี๋ยวพี่จะให้กล่องกล่องนี้ไปนะครับกล่องนี้จะมีอุปกรณ์
ค่ะ